สวัสดีเพื่อนๆชาว GameFi ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนายเอนะครับกับเกมCCITY เนาะโดยเป็นในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวกราฟ แล้วก็แนวโน้มของตัวเกม CryptoCar CryptoPan นะครับแล้วก็ CryptoGuard นะครับโดย 3 เกมเนี้ยตระกูล C นะคะหรือว่า C City ที่เราเรียกกันเนี่ยณตอนนี้เนี่ยตัว CCAR หรือว่าทั้ง 3 เกมเนี่ยเขามีอัปเดตก็คือผู้เล่นเนี่ยจะต้องถือเหรียญนะฮะ 50 CCAR นะครับ 20 CPAN แล้วก็ 5 CGAR นะครับ ใน Wallet เพื่อที่ จะทำการถอนได้นะครับ โดยรวมทั้งหมด3เหรียญเนี้ยผมคำนวณแล้วมันอยู่ที่ประมาณ 25 ดอลลาร์ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในการถือ แต่สำหรับ อย่างเราๆเองเนี่ยผู้เล่นตัวเล็กๆเนาะมีรถมีเครื่องบินแค่ไม่กี่คันแบบนี้ครับ หรือว่าอย่างผมเนี่ย <laughs> ขายรถไปตั้งแต่ตอน 1 ดอลลาร์เนาะแล้วก็ตอนนี้ราคาเหรียญมันก็ลงมา ราคา CCAR เนี่ยลงมาอยู่ที่ 0.15 ลงมาเยอะเลยแหละ ผมขายตรงแถวนี้นะ อ่ะตอนนี้เนี่ยอย่างผู้เล่นตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยถือ เหรียญจำนวน 25 ดอลลาร์เนี่ยมันก็ไม่เขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ค่อยกระทบกระเป๋าเราเท่าไหร่ ถือว่ามันไม่เยอะ แต่สำหรับ ผู้เล่นที่มีหลายๆ Account เนาะเพื่อนๆอย่าลืมว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ในเกมไอ้ตระกูล C เหล่านี้มันมีสุลต่านอยู่ใช่ไหมพอมีสุลต่านปุ๊บเขาถือ ตัว CCAR หลายๆ Account สมมุติ50 Account แล้วกันรถสัก 40-50 หรือว่าเป็น100คันเนี่ยแล้วเขาเนี่ยจะต้องทำการถือเหรียญทั้งหมด3เกมรวมกัน100 Account 100 Account นะก็รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ตกประมาณ 2,500 ดอลลาร์นั่นถือว่าก็ เป็นจำนวนที่สูงมากนะครับแล้ว 2,500 ดอลลาร์ทุกๆ Account เนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากเลยสำหรับคนที่ เป็นสุลต่านนะสำหรับผมเป็นสุลต่านมันก็ไม่คุ้มที่จะแบบ ถือเหรียญเยอะขนาดนั้นแล้วก็หลายๆ Account ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นไปได้คือผู้เล่นที่มีหลายๆ Account เนี่ยเขาก็จะทำการขายรถ ขายเหรียญขายอะไรเพื่อเอา Account อื่นๆมารวมกันให้เหลือแค่ Account เดียวประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่จะกระทบกับผู้เล่นที่มีหลายๆ Account นะครับอย่างเราคงไม่กระทบอะไรมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่สิ่งสำคัญครับไอ้ตัวกราฟนะฮะ ผมจะมาอัปเดตแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยจากที่ผมวิเคราะห์ไว้เนาะในคลิปที่ผ่านมาผม ประมาณว่าตัวกราฟเนี่ยมันน่าจะลงมาแนวรับประมาณ 0.025 แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ตัว CCAR เนี่ยกราฟนะครับมันหลุดตัว 0.025 มาแล้ว แล้วก็มันลงมาอยู่ที่แนวรับ 0.167 อะไรประมาณนี้นะ ประมาณ 0.15 ถ้าเกิดมันหลุดไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัว RSI ก็ถือว่าน้อยมากๆนะRSI มันมาจมดินแล้วแหละ แล้วก็ตัว MACD นะฮะ ก็ถือว่า หลุดต่ำกว่า0มาแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยCCAR เนาะมีโอกาสแนวรับถัดไปเนาะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 ตามหน้าต่อไปคือเรื่องจิตวิทยาล้วนๆแล้วนะ ต่อไปก็อยู่ที่ประมาณ 0.1 ถ้า 0.1 ไม่อยู่ครับ ถ้าตามตีตามกราฟตรงนี้เฉยๆนะ ก็อาจจะลงมาที่ราคานี้ครับ ประมาณ 0.03 ซึ่งมันก็ถือว่าน้อยมากๆนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า เราก็ต้องคอยลุ้นเพราะว่า ฐานเหรียญมันอยู่แถวๆนี้ครับ ไอ้ที่ราคาเริ่มแรกของมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เส้น EMA นะครับ 2 เส้นเนี่ยถือว่าอยู่ห่างกัน ยิ่งห่างกันแสดงว่าโอกาสกลับตัวมันค่อนข้างน้อย แล้วก็ตัวแนวต้านก็จะอยู่แถวนี้ครับ ค่อนข้างเยอะ หนามากๆนะครับ เนี่ย ความกว้างเนี้ยหนามากๆ ดังนั้นเนี่ย CCAR มีโอกาสที่จะ ราคาร่วงไปมากกว่านี้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกโอกาสคนที่มีหลายๆ Account เนี่ยจะเทขายเหรียญก็เป็นไปได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยแม้ว่าราคามันจะลงมาก็ตาม แต่มันก็จะมีโอกาสที่จะเด้งกลับไปเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันลงมาถึงแนวรับประมาณนี้แล้ว แล้วพอเรากลับไปดูที่ตัว อันนี้เป็นจำนวนเหรียญนะครับ Token Balance ที่อยู่ใน Pancake นะครับตัว Pancake เองเนี่ยToken Balance ของตัว CCAR เองเนี่ยก็เหลืออีก 2,000 กว่า BNB เนาะแล้วก็มันก็อยู่ทรงๆอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วแหละ ตัว supply ของเหรียญที่เราจะแลกเปลี่ยนได้ใน Pancake Swap มันก็อยู่คงที่ไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดมันหลุดตัว balance นะมันน้อยกว่า 2,000 เมื่อไหร่มันก็มีโอกาสที่จะลงมาเหลือ 1,000 แบบรวดเร็วมากเลยนะแล้วยิ่งราคาถ้าเกิดราคาเหรียญนะฮะ ตกลงมาสักประมาณ 50% เหลือประมาณ 0.7 0.8 เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ตัว balance ใน Pancake เนี่ยลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับแล้วเรามาดูว่าคน swap เหรียญใน Pancake กันเยอะขนาดไหนนะในช่วงนี้เนี่ยแม้ว่าตัว Dev เองอ่ะจะอัปเดตในเรื่องของการถือเหรียญนะครับแล้วก็อัปเดตในเรื่องของการขายรถเนาะโดยการเก็บ tax เปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น 25% หรือเปล่าเนาะอันนี้ถ้าผมจำผิดขอโทษด้วยแต่รู้สึกว่ามันจะเพิ่ม tax ในการขายรถนะครับ แม้ว่าจะเพิ่ม tax ในการขายรถแล้วก็ ปรับปรุงในเรื่องของ การที่จะต้องมาถือเหรียญนะครับเราก็จะเห็นว่า ตัว ตัวแท่งสีฟ้าเนาะก็คือเหรียญ กลับ เหรียญออกจาก pool นะครับหรือว่าเหรียญออกจาก pool ในแพนเค้กเนาะส่วนแท่งสีดำเนี่ยก็คือเหรียญเข้า pool เราก็จะเห็นว่า ตัวแท่งสีฟ้าเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะไหลออกมากกว่าแท่งสีดำนะครับก็คือมีเงินออกจาก pool มากกว่าเงินเข้า pool นั่นแหละ ทีนี้หลังจากที่มันมีการอัปเดต ไอ้ตัวอันนี้เป็น address นะครับสำหรับที่เวลาที่เราโอนเหรียญเข้าเกมอะฮะ ทีนี้พอ Dev เนี่ยมีการอัปเดตว่าจะต้องถือเหรียญ CCAR เนาะ กลับกลายเป็นว่า เดี๋ยวนะ ผมอาจจะจำผิด ปึ๊บ โอเคครับ กลับมาใหม่นะอันนี้เป็น address ของตัว Pancake ถูกแล้วนะฮะแต่อันนี้เป็น address ในการที่เหรียญถูกโอนเข้าในเกมเนาะเราก็จะเห็นว่าวันที่เมื่อวานแล้วกัน มีการ เพิ่มเหรียญ CCAR เข้าไปในตัวเกมมากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มถือเหรียญมากขึ้นแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่เราอย่าลืมนะครับ พวกที่มีหลายๆ Account เนี่ยเขาจะซื้อเหรียญ CCAR เนาะเพื่อเติมเงินเข้าไป ในตัว Account ของเกมเพื่อที่ว่าจะให้ถึง ขั้นต่ำในการถอนเหรียญก็คือ100 CCAR มันก็เลยเป็นเหตุผล ให้ตัว คนหลายๆคนเนี่ยเขาซื้อเหรียญ CCAR เติมเข้าไปใน Account หลังจากนั้นก็จะหลังจากวันนี้นะก็จะทำการถอนตัวเหรียญ CCAR ออกจากเกมทั้งหมด มันก็เป็นไปได้นะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวเกมเนี่ยมีเหรียญไหลเข้าไปในตัวเกมมากมากขึ้นนะครับแล้วพอเรามาดูตัว Social Score ของเกม CCAR เนี่ย มันก็จะเห็นว่า หลังจากเดือนพฤศจิกาไม่ใช่กันยามาเนี่ยตัว Social Score หรือว่า ความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความนิยมในโซเชียลของเกม CCAR เนี่ยมันลดน้อยลงตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วแล้วมันก็อยู่นิ่งๆนิ่งๆมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาช่วงนี้เนี่ยฮะ มาช่วงเนี้ย ตัวโซเชียลเนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่ามันอาจจะเกิดจากที่ว่า Dev มันมีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตคนก็เลยมาอัปเดตเรื่องเกม CCAR CPAN แล้วก็ CGAR เพิ่มมากขึ้น เนาะมันก็เป็นไปประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของเกม CPAN ครับ ลงมาจากประมาณ7ดอลลาร์นะตอนนี้ราคา 0.04 0.4 ดอลลาร์นะครับตัวกราฟเนี่ยเป็นไปทิศทางเดียวกันกับตัว CCAR เลยนะฮะลงมาถึงแนวรับแล้วก็ ส่วนตัว EMA เนี่ยยังถือว่าหนามากๆนะเส้นสีส้มกับสีเขียวเนี่ยมันอยู่ห่างกันมากการที่กราฟมันจะ กลับตัวได้เนี่ยเส้นมันจะต้องมา ให้มันอยู่ใกล้ๆชิดกันแบบนี้เรื่อยๆนะฮะแล้วเส้นสีส้มมันก็จะตัดขึ้นเป็นแบบนี้ ให้เส้นมันแคบมาแบบนี้นั่นคือจะถึงจังหวะที่ตัวกราฟมันจะเริ่มกลับตัวนะฮะแต่ตอนนี้แนวต้านยังค่อนข้างหนาสิ่งที่เป็นไปได้นะก็คือตัวเหรียญเนี่ยมันจะลด ลงมาถึงประมาณ 0.1 เช่นเดียวกันอันนี้ผมไม่ได้ฝัดหรือว่าอะไรนะแต่ก็วิเคราะห์ตามรูปแบบของกราฟที่มันมีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอีกอันนึงก็คือกราฟมันอาจจะเด้งกลับเข้ามาแบบนี้ครับแล้วก็มาชนที่แนวต้านแถวราคา$1หรือว่า 0.8 ดอลลาร์แล้วก็กลับลงมาอยู่ที่เดิม ก็เป็นไปแบบนี้ก็ได้นะครับตัว MACD กับ RSI ก็บ่งบอกว่ามันเป็นขาลงอยู่เช่นเดียวกันแรงซื้อก็ไม่มีแล้วนะตัว CPAN พอมาดู ตัว CPAN กับ CGAR เนี่ยผมไม่ได้เล่นเนาะดังนั้นผมก็จะไม่ทราบ address ตัวที่มีการโอนเหรียญเข้าเกมแต่เราจะมาดูตัว pool ใน Pancake Swap กันละกันนะครับ ตัว Pancake Swap เนี่ย pool ก็ค่อนข้างมีแนวโน้มที่มันลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสที่จะหลุดที่ประมาณ 2,000 ได้นะครับแล้วก็ตัว Token Transfer เนี่ยการ swap เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ถูก swap ออกจาก Pancake มากกว่าที่จะมีคนซื้อเหรียญเข้ามานะครับ ก็ดังนั้นก็เป็นไปตามกราฟเนาะ พอมาดู CGAR ครับ CGAR เนี่ยมันจริงๆแล้วพื้นฐานของเหรียญทั้ง 3C เนี่ยมันควรที่จะราคาเท่ากันกลับกลายเป็นว่าตัว CGAR เนี่ยราคาเหรียญพุ่งไปถึง 10 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ตอนนี้มันลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 2 ดอลลาร์ในส่วนความเห็นของผมเนี่ย CGAR มันก็จะมีโอกาสที่ราคาจะกลับลงมาเท่ากับ CPAN CCAR ได้เช่นเดียวกันนะ แนวรับต่อไปของ CGAR ก็ประมาณ 1.8 ลงมาเหลือ 1.2 แล้วก็ 0.68 นะครับแล้วก็ 0.3 มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะหรือเราก็ต้อง ตัว CGAR เนี่ยพอมาดู pool ใน Pancake เนี่ย ก็เนี่ย พอมาดู pool ใน Pancake เนี่ยคนแทบจะไม่ค่อยซื้อขายเหรียญแทบจะไม่อันนั้น ทีนี้ก็ดูแล้ว CGAR น่าจะเป็นเกมที่ คนเล่นน้อยที่สุดในบรรดา 3C นะครับ CCAR อาจจะเยอะที่สุดรองลงมาก็เป็น CPAN แล้วก็เป็น CGAR เนาะเพราะว่า CGAR เนี่ยราคาค่อนข้างแพงมากๆเลยแล้วก็ตัว pool เนี่ยมีคนขายเหรียญมากกว่าที่จะซื้อเหรียญเช่นเดียวกันเหมือนกับหลายๆเกมนะครับแล้วก็ มีอะไรอีกเอ่ยตัว CGAR เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ราคาจะลงมาแบบตามที่ผมบอกแล้วก็ถ้าเกิดมันจะเด้งนะครับมันก็อาจจะเด้งแถวๆราคานี้ครับแถว 1.2 เด้งกลับมาอยู่ที่ประมาณ 2 ดอลลาร์แล้วก็อาจจะลงมาที่ 1.2 อยู่แบบนี้นะครับ มีเป็นแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ก็ตัวเกมทั้ง 3 เกมเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย Dev นะครับควรที่จะเร่งพัฒนาหรือว่าเร่งปรับปรุงนะครับแต่ความเห็นส่วนตัวของผมนี่รู้สึกว่า ยิ่ง Dev ปรับมันเริ่มมั่วไปกันใหญ่แล้วเนาะ ในความเห็นส่วนตัวของผมอะรู้สึกว่ามันจะเริ่มปรับเริ่มมั่วกันไปกันใหญ่แล้ว Dev ต้องตั้งสติใหม่นะครับแล้วก็ลองมาแก้เกมกันใหม่ว่ามันจะเป็นยังไงทำยังไงให้ผู้เล่นหันกลับมาเล่นแล้วก็ลงทุนได้เพิ่มอีกอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ตามกราฟทางเทคนิคนะครับแล้วก็ เพื่อนๆ ก็จะต้องติดตามข่าวสารของตัว C-City แล้วก็ Dev อาจจะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็กราฟอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีอัปเดตใหม่เนาะแล้วก็ การที่เพิ่ม tax เพิ่มภาษีเพิ่ม tax ให้ถือเหรียญเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่ม ให้คนถือเหรียญมากขึ้นแต่ก็ในทางกลับกันก็อย่างที่ผมบอกคนที่มีหลายๆ Account ก็พยายามที่จะขายรถขายเหรียญเนาะแล้วก็ทำให้ราคารถเนี่ยมันลดลงนะ แต่ก่อนเนี่ย โอเคครับเน็ตผมน่าจะไปแล้วเมื่อแต่ก่อนเนี่ยราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 600 กว่าๆณตอนนี้ราคารถลดลงมาเหลือที่ 590 นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงอีกเนาะก็ลองเพื่อนๆก็ลองติดตามสถานการณ์ตัวC-City กันต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็น แนวทางการวิเคราะห์ตามกราฟทางเทคนิคเฉยๆนะฮะไม่ได้มี จุดประสงค์ที่จะมาทำให้ทุกคน panic ในการขายอะไรแบบนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเกิดว่า มีคำแนะนำติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอัปเดตตัวเกมอื่นๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ